กองนี้ก็จะเป็นกอง รีดเตรียมชุดนะครับ
เป็นแรกค่ะพี่บอย เป็นนักเรียน high school
ที่จังสุดนักเรียนญี่ปุ่นเถอะ
นานาชาติ
มีชาติไหนบ้าง
หลายชาติเลยนะ
<laughs>
ทยอยเอาไปให้
อินโด เนชั่นแนล
ถ้าที่เหลือเป็นแดนเซอร์เลยเดี๋ยวให้แดนเซอร์มาเลือกเลย เนี่ยไหนพอดีไหม
พอดีเลยค่ะ
โอเค39เนาะอันนี้หรือถ้าเกิดรวมจะเอา38ก็ได้นะ
พอดีเลยค่ะ
โอเคได้ค่ะ กระโปรงใส่เท่ากัน
แบว แบวบ่พี่น้อง
อันนี้หรือยัง
เป็นนักเรียนหนึ่งครั้ง
ยังได้
แบวเพราะว่าง่วง
โอไปน้ำไหมคะ โอไปน้ำกลุ่ม
ไอ้เบนบ่ได้มาติ
คิดตอรี่ต่อ
กินเหมือนคือจังหลีดถือพลาสติก นอนกันกี่ชั่วโมงครับโอ้ยมันดีนะที่หลับน่าจะได้หลับอยู่ประมาณ2 ชั่วโมงเมื่อคืนถึงกลับถึงบ้านตี 2กว่าจะ นั่นนี่เสร็จกินข้าว ตี 3ตี 3ตี 4ตี 5ตื่นละ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ตี 5แต่ว่าตื่น6 โมงเช้าครับผม นาฬิกาบ่ได้ดีเลยแต่ว่าคนดีเลย อันนี้ แอนได้เล่นทั้งในซิงค์แล้วก็ทั้ง
ใช่ค่ะอันนี้เล่นได้เล่นทั้ง
story เหรอ
story ด้วยแล้วก็ซิงด้วย
อืม
ก็จะเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าแก๊งเพื่อนสาวแต่ว่าจริงๆนางเอกจะไม่ใช่แอนนางเอกจะเป็น
ครับ อ๋อ
เยโฟค่ะ
อ๋อครับ แล้วเป็น
คือหนูอยากได้นาฬิกาแบบที่มันใส่แบบต้องคนได้แบบว่าไม่ใช่นาฬิกา
เป็นเหมือนเครื่องประดับในตัว
ใช่ ทีนี้ไปลองชาแนล สวยมากเป็นสแตนเลสแบบเป็นโซ่ชาแนลใช่ไหม รวม
อืม
ก็เลยได้อันนี้ที่ไม่หมื่น เท่าไหร่พี่บอย หมื่น
หมื่นกว่าบาท
ไอ้เพชรเราอ่ะ ไหนหน่อยค่ะ
ถือไว้นี่
อันนี้ดีด้วยราคาดีมากพี่ป้อเราต้องไปช็อป
สวยอ่ะ
แบบร้านมือสองเขาดีอ่ะที่นู่นอ่ะ
ใหญ่ไปปะ
อร่อยเนาะ
คำถามว่าได้นอนกันยัง
ยังค่ะ
เขากลับอย่าง
พี่แบงพอเสร็จตรงนี้แล้วพี่แบงมาจัดการพวกนี้อีกทีนะ
เป็นผู้กำกับไม่ได้หรอกครับขนาดกำกับตัวเองยังไม่ได้เลย <laughs> นี่มันมาให้กำลังใจครับถ่ายทำที่มหาวิทยาลัยที่น้องแอนเรียนใช่ไหมคะใช่ครับผม ที่ตึกคณะเขาเลยครับ สาวอุตสาหกรรมศาสตร์ได้นี่
เอาแค่ทำต่อ เอ็งกินแล้วไม่เห็นกินเลย
นี่ไงครับ กินแต่น้ำ
หรอ เอาไว้ชิมแค่นี้พอค่ะ ขอบคุณมากๆที่พาน้องมาด้วยค่ะ ขอบคุณน้ำแข็ง เฮ้ยอุ้ยอีหลี อยากได้
สวัสดีครับผม
มาเข้ามา นี่ก็เป็นตึกคณะนะคะ อันนี้ก็จะมีพี่เบิร์ดมีน้องธัญญาสยามนี่ก็เป็น นิสิตนักศึกษาชายอาทิตย์สมน้อย
นิสิต
อันนี้นางเรียนคณะบริหารธุรกิจ สาขาตลาดดิจิทัล อันนี้เป็นนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ เอาจริงนะ MV นี้เป็น MV เพลงแรกที่มีการถ่ายเส้นเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็ใช้คนเยอะ ที่สุด ครั้งแรกที่สุดแล้วสิ่งที่บังเอิญอีกแล้ว ก็คือวันที่เราหาวันที่ถ่าย MV มันได้แค่วันเดียววันนี้แล้วก็ อีก ส่วนมากคือนักแสดงก็ว่างวันนี้พอดี มันบังเอิญมากๆแล้วก็ทีมถ่ายทำด้วย
บังเอิญมันได้เองนะ
ก็จะเป็นพี่อ้วน แล้วก็พี่อะไรนะ
ทองดีโปรดักชั่น
ทองดีโปรดักชั่นเอ้าถ่ายฉันนี่พอดีเฮ้ยต้องปิดประตูนะแป๊บนึง
ดูก่อนดูไปก่อนดู
รอประตูปิด แน่
ข้าวช่างภาพ
นางสาวนิชนันปีแล้ว นี่ เห็นไหม ไม่แล้ววันนั้นที่มามหาลัยอาจารย์บอกว่าเห็นรูปยัง
นี่ครับ <laughs>
ต้องมาซอยกันเขาต้องมาซอยกันนะ
เงินมา ใช่อันนี้แบบดีใจมากเลยแบบได้พลังจากเพื่อนๆคุณแอนเป็น happy เลยเพื่อนมา
ไม่ว่าค่ะเมื่อกี้
เออ
เดี๋ยววันนี้อินฟูตามมาอีกคนนี้เยอะนะคะ
<laughs> 300กว่าชีวิตไหม
300เตรียมตัวจับปูใส่กระด้งได้เลย
<laughs> มันคือสอแท้
ก็ยังเราพี่บอย
ศาสตราจารย์ <laughs> โมเมนต์สวดิ พี่เมย่าครับ โอ้ ป้า